Happy Workplace ก็คือองค์กรแห่งความสุขหรือแนวทางในการพัฒนาเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไป แต่เราจะมีวิธีการไปตามหาความสุขของแต่ละคนก็คือให้เกิดความสุขภายในองค์กรของเรา ให้กับเพื่อนๆร่วมงาน ให้กับครอบครัว ให้กับคนที่เรารักได้ สุดท้ายก็คือคำว่า Happy Workplace ความสุขในสถานที่ทำงาน รัฐสภาเราก็มองว่าจริงๆเราน่าจะมีในเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพในรัฐสภา จึงมีแนวคิดว่าสสเนี่ยน่าจะเป็นหน่วยงานที่มีองค์ความรู้เกี่ยวกับการสร้างเสริมสุขภาพ เราอยากจะสร้างความตระหนักในการดูแลสุขภาพให้กับบุคลากรในวงงานรัฐสภา เพื่อบุคลากรของเราเนี่ยถ้าหากมีความรู้เขาก็สามารถที่จะปรับพฤติกรรมในการดูแลสุขภาพได้ ถ้าเขาดูแลสุขภาพตัวเองได้ดี มันก็จะส่งผลในเรื่องของการทำงานว่าเขาก็จะลดการลาการขาดงาน มันก็จะทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ปัญหาสุขภาพส่วนใหญ่ของรัฐสภาก่อนจะเริ่มโครงการก็เป็นปัญหาเรื่องโรค ncd ซึ่งโรค ncd เนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาใหญ่ๆของคนรัฐสภา ในปีแรกเราทำเรื่องโครงการพัฒนาระบบสุขภาพ ตอนนั้นก็คือกรอบกรอบแนวคิดในการทำงานเลยเราคิดว่าอยากให้มีความองค์ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพกับบุคลากรให้มากขึ้น เราก็จัดอบรมเกี่ยวกับในเรื่องของกลุ่มโรค ncd หรือที่เรียกว่าโรคเกิดที่เกิดจากวิถีชีวิต เพราะว่าเราพยายามปรับพฤติกรรมให้บุคลากรเนี่ยครับหันมาใส่ใจในเรื่องของลดอาหาร แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับพวกโรคต่างๆ อย่างเช่น เราพบว่ามีบุคลากรที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง เราก็เรียนเชิญอาจารย์หมอจากทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับมาให้ความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของโรคความดันโลหิตสูง แล้วเราก็ยังพบว่ามีบุคลากรที่มีน้ำหนักเกิน หรือว่าโรคอ้วนลงพุงเราก็มีกิจกรรมภายใต้โครงการอ่ะเป็นกิจกรรมแรกที่เราทำเลยนะครับ ก็คือกิจกรรมลดพุงลดโรคตรงกิจกรรมตรงนี้เรามีทั้งในเรื่องของการให้ความรู้ มีทั้งในเรื่องของการชวนออกกำลังกาย มีทั้งในเรื่องของการปรับพฤติกรรม แล้วเราก็ยังมีเรื่องของการถอดบทเรียนจากการดำเนินงานด้วยนะครับโครงการของเราเนี่ยก็คือก็คือรับทุนมาตั้งแต่ปี หกสิบ เนาะเราทำในเรื่องของการพัฒนาระบบสุขภาพ หลังจากนั้นเราก็คิดว่าเราอยากจะพัฒนาองค์กรของเราเนี่ยให้เป็นองค์กรสุขภาวะต้นแบบ เพื่อจะให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยที่หันมาสนใจมุมมองของทางรัฐสภานะครับว่าเอ๊ะเป็นหน่วยงานนิติบัญญัติ แต่สามารถทำเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพควบคู่กันไปได้ ในส่วนของกลุ่มเป้าหมายก็จะมีในส่วนของข้าราชการสำนักงานเลขาธิการสภาราษฎรนะครับจำนวน สองพั พันสองร้อยสามสิบหก คน แล้วก็มีข้าราชการของสำนักสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คน อันนี้คือกลุ่มเป้าหมายหลัก ส่วนกลุ่มเป้าหมายรองเนี่ยนะครับก็จะเป็นสมาชิก สภาผู้แทนราษฎร ห้าร้อย ท่านพอเราทำงานในเรื่องของการสร้างสุขภาพในรัฐสภาเนี่ย มาใน ระยะเวลาหนึ่งก็เรียกว่าน่าจะประมาณ สี่ ปี คือตอนนี้นะครับคณะทำงานต่างๆของทางรัฐสภาเนี่ยนะครับก็คือให้ความสำคัญ กับงานในเรื่องของ การเสริมสร้างความผาสุกและความผูกพันของสำนักงานเลขาธิการ สภาผู้แทนราษฎร ตอนนี้เรื่องในเรื่องของการผลักดันในเชิงนโยบายจริงๆแล้วว่ามันยังไม่มันมันมันยังไม่ชัดเจน แต่ผลักดันในส่วนของการทำงานในเรื่องของผาสุกเนี่ยค่อนข้างจะเห็นเป็นชัดเจนนะครับ ตอนนี้ก็คือในส่วนของงานที่ที่เป็นงานของ Happy Eight หรือว่า Happy Workplace เนี่ยนะครับ ก็คือตอนนี้ นะครับหลายๆกิจกรรมนะครับ สามารถที่จะเป็นงานประจำของทางรัฐสภาได้ อย่างเช่น การบริจาคโลหิตตรงนี้ถือว่าเป็น งานประจำของทางรัฐสภาได้แล้ว ในเรื่องของการอบรมการให้ความรู้เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ที่เขาเรียกว่า ซี พี อาร์ and เอ อี ดี ตรงนี้สามารถที่จะผลักดันให้เป็นงานประจำได้ ส่วนงานที่บรรจุเข้าไปในแผนเสริมสร้างความผาสุกและความผูกพันของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยตอนนี้ก็คืออยู่ระหว่างการบรรจุแผน ซึ่งจะเป็นแผนการพัฒนาเนี่ย นะครับพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตอนนี้ก็คือบรรจุเข้าไปในแผนของคณะทำงานเสริมสร้างความผาสุกเรียบร้อยแล้วครับ ว่าโครงการรัฐสภาร่วมใจ รวมพลังสร้างสุขไอ้ตรงนี้มีชื่อมีมีความหมายก็คือเรากำลังจะบอกว่ารัฐสภาของเราเนี่ยมีสองหน่วยงาน เราจะรวมพลังกันสร้างสุข แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือเราก็จะทำให้ทางฝั่งสภาผู้แทนราษฎรก็จะทำในเรื่องของ การสร้างเสริมสุขภาพ แต่ทางวุฒิสภาเนี่ยนะครับเราพยายามจะไปโฟกัสในเรื่องสำคัญสำคัญอย่างเช่น ทางฝั่งของสำนักงานเลขาธิการสภาราษฎรเนี่ยเราก็จะทำในเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพ แต่พอทางฝั่งทางด้านของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา เราก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาวะทางปัญญา ซึ่งถือว่าเป็นเป็นงานอย่างหนึ่งของทางสสด้วย เพื่อให้เกิดการทำงานเนี่ยร่วมกันระหว่างสองหน่วยงาน ก็จะมีกิจกรรมบางกิจกรรมที่แตกต่างกัน แต่บางกิจกรรมก็จะคล้ายๆกัน อย่างเช่น เรามีการอบรมนักสร้างสู่องค์กร ซึ่งทั้งสองสำนักงานเนี่ยก็มีทั้งสองกิจกรรมเช่นเดียวกัน คืออบรมนักสร้างสู่องค์กรเนี่ยคือเราเพื่อต้องการให้ให้ข้าราชการนะครับ มี ความเป็นผู้นำ นะครับ มี จิตอาสาพร้อมที่จะมาขับเคลื่อนงานสร้างสุขในสำนักงานเนี่ยนะครับได้อย่างเป็นรูปธรรมโดยผ่าน นักสร้างสุของค์กรของแต่ละสำนักงานนะครับอันนี้ก็ถือเป็นงานที่คล้ายกันนะครับส่วนงานที่ต่างกันเนี่ยนะครับก็อย่างเช่นทางวุฒิสภาเนี่ยก็อาจจะเป็นงานที่ที่ทางวุฒิสภาเนี่ยคืออยากจะดำเนินการเองอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นท่านเลขาธิการวุฒิสภาเนี่ยท่านณภาพรใจสัจจะท่านก็อยากจะพลิกโฉมสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาให้เป็นองค์กรสุขภาวะสิ่งที่ที่คาดหวังว่าอยากให้รัฐสภาเนี่ยเป็นองค์กรต้นแบบทางด้านสุขภาวะคือจริงๆมันเป็นสุขภาวะตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับเพราะว่าทางคณะผู้บริหารเนี่ยท่านก็พยายามที่จะบริหารงานให้สอดคล้องกันในเรื่องของ อ่าอย่างเช่นเรื่องของ Green Office ก็คือพยายามปรับในเรื่องของสถานที่ให้มีความสวยงามให้มีพื้นที่สีเขียวให้มันมีแบบพื้นที่ที่แบบว่าค่อนข้างจะสะอาดตรงนี้รัฐสภาทำมาก่อนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอาจจะขาดในเรื่องของการพัฒนาโดยตรงซึ่งทางสสเองเนี่ยก็เข้าไปช่วยพัฒนาได้หลายๆจุดแต่สิ่งที่ที่ทำและเห็นรูปธรรมอย่างชัดเจนก็อย่างเช่น พื้นที่ของโรงอาหารซึ่งต่อไปเนี่ยเราจะปรับให้เป็นพื้นที่เขาเรียกว่า Healthy Canteen เป็นพื้นที่ที่มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการสร้างเสริมสุขภาพอย่างเช่นเราจะมีการปรับร้านอาหารให้เป็นร้านอาหารที่มีการรณรงค์ลดอาหารหวานมันแล้วก็ลดเค็มแล้วก็พยายามที่จะส่งเสริมให้ร้านค้าทุกร้านค้าต้องบอกทุกร้านค้านะครับมีอาหารที่เป็นเมนูชูสุขภาพไม่ได้เปลี่ยนแปลงแค่ในเรื่องของ Healthy Canteen จริงๆแล้วเรามีในเรื่องของการปรับพฤติกรรมการรวมกลุ่มการออกกำลังกาย ตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ารัฐสภาเนี่ยรวมกลุ่มกันออกกำลังกายเยอะมากตอนนี้เรามีกลุ่มที่ที่ชัดเจนนะครับก็คือกลุ่มแอโรบิกกลุ่มลีลาศกลุ่มโยคะแล้วยังมีกลุ่ม เต้นสเต็ปด้วยนะครับซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของผู้บริหารในระดับหนึ่งแล้วล่าสุดเนี่ยตามเทรนเลยเรามีกลุ่ม วอลเลย์บอลรวมกลุ่มกันออกกำลังกายทุกวันตอนเย็นนะครับแล้วก็มีการแข่งขันกันเองด้วยเป็นการแข่งขันแค่สนุกสนุกแล้วก็ยังมีกลุ่มชมรมฟุตบอลแล้วยังมีกลุ่มอื่นๆที่ที่ให้ความสนใจอยู่ตอนนี้ก็คือกลุ่มชมรมศิลปะต่างๆยังมีกลุ่มพวกที่ที่เขาแบบว่าชอบอ่านหนังสือชอบอะไรอย่างเงี้ยกลุ่มชมรมตัวโน้ตชอบร้องเพลงประมาณนี้ครับ จากการเปลี่ยนแปลงอะครับก็คือว่าบุคลากรของรัฐสภาเนี่ยก็คือใส่ใจในเรื่องของการออกกำลังกายอันดับสองก็คือใส่ใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพการรับประทานอาหารนะครับที่ลดหวานลดมันลดเค็มปัญหาที่พบก็คือบุคลากรเข้าร่วมอบรมแต่บางคนเนี่ย ไม่ได้เข้าร่วมอบรมจนกระทั่งจบ ภารกิจของการอบรมของเราบางคนอาจจะมาแค่แป๊บเดียวแล้วก็มีงานงานประจำเข้ามาแทรกแล้วก็ไม่ได้อยู่ฟังจนครบแต่เราพยายามที่จะแก้ปัญหาด้วยการหาวิทยากรที่มีความรู้หาคุณหมอที่สามารถที่จะ ถ่ายทอดองค์ความรู้แล้วก็ดึงดูดใจให้กับคนที่มาร่วมงานกับเราเนี่ยนะครับได้ได้อยู่จนครบอันนี้คือแก้ปัญหาเบื้องต้นแต่พอหลังๆแล้วเนี่ยนะครับก็คือเหมือนกับเขารู้แล้วว่าสิ่งที่เราเข้ามามอบให้กับข้าราชการในรัฐสภาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีทุกคนเวลาเรามีโครงการของสสแจ้งเวียนไปยังสำนักต่างๆเพื่อจะเชิญมาร่วมงานกับเราเนี่ยทุกคนแย่งกันมา ปัจจัยความสำเร็จที่ที่พบนะตอนนี้ก็คือหนึ่งผู้บริหารระดับสูงให้ความ สนใจใส่ใจ แล้วก็รับฟังประเด็นที่เรากำลังจะขับเคลื่อนท่านผู้บริหารก็จะถามกลับมา ว่าถ้าเราทำโครงการนี้แล้วสำนักงานได้ประโยชน์อะไรบ้างซึ่งเราก็ได้ชี้แจงแล้วอธิบายไปว่าสำนักงานจะได้ประโยชน์ทั้งในเรื่องของทางตรงและทางอ้อมก็คือทางตรงก็คือบุคลากรน่ะก็ได้มีพื้นที่ในการออกกำลังกายบุคลากรได้มีการแลกเปลี่ยนพบปะกันอันนี้เป็นทางตรงส่วนทางอ้อมก็คือในอนาคตบุคลากรของเราจะมีสุขภาพที่ดีและทุกคนจะมีองค์ความรู้สามารถที่จะพัฒนาตนเองได้และความรู้ที่ได้ตรงนี้ไม่ใช่แค่หน่วยงานยังสะท้อนไปถึงครอบครัวและก็เพื่อนๆของตัวเองด้วยแล้วก็ปัจจัยที่เห็นชัดเจนมากเลยก็คือเวลาที่เราไปไปประสานงานกับส่วนราชการอื่นๆภายในสำนักงานเราจะได้รับความอนุเคราะห์จนบางงานที่เราคิดว่ามันน่าจะทำยากแต่พอเรามีเพื่อนๆในสำนักงานเยอะเนี่ยมันก็ทำให้งานนั้นอ่ะก็คือทำให้ง่ายขึ้นปัจจัยความสำเร็จมันก็จะมีมากขึ้น